คลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจเวฟ110i ครับ เปลี่ยนยังไงให้เปลี่ยนง่ายที่สุด เดี๋ยวผมพาดูครับ ผมพาเปลี่ยนครับ
Wow.
นี่ครับ อยากเปลี่ยนง่าย อยากเปลี่ยนง่ายทำง่ายต้องรื้อออกให้หมด รื้อออกให้เหลือแต่โครงอย่างนี้นะครับ รื้อแฮนด์รื้ออะไรออกรื้อชุดเปลือกออก นี่เลยรื้อออกให้หมดรื้อออกให้เกลี้ยง เพื่อเราจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
Wow.
รื้อออกแบบนี้เลย นี่ชุดสวิตช์กุญแจใหม่ เวลาเราทำงานมันก็จะได้สะดวกง่ายขึ้นครับ นี่สวิตช์กุญแจอยู่ในมือผมเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่เลยนี่เลยของใหม่ ของใหม่เบิกศูนย์ครับ อยู่ในมือผมครับ
Yes!
เห็นไหมครับ ถ้าอยากเปลี่ยนชุดกุญแจ ชุดสวิตช์กุญแจชุดใหญ่ให้ง่าย ต้องรื้อออกแบบผมนี่แหละ รื้อออกให้ทำงานได้สะดวกขึ้น ไม่ได้ติดได้ขัด นี่ครับตำแหน่งที่สอด ใส่น็อตยึดน็อตอะไรต่างๆ สะดวกเลยครับ ไม่มีติดขัดเลย นี่แหละ วิธีเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจให้ง่ายๆ เราต้องรื้อชุดสีรื้อเปลือกออกทั้งหมดเลย เพื่อจะได้ทำงานได้คล่องตัวและสบายและง่ายขึ้น จบข่าวครับ